สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Speedy Hing วันนะครับ วันนี้จะมารีวิวอัลบั้ม I Love Kamikaze Destiny นะครับ เป็นอัลบั้มรวมเพลงของของ Kamikaze ในในปีของปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็น ซี ดี บวก ดี วี ดี คาราโอเกะนะครับ ดูหน้าปกนะครับ หน้าปกจะมีรูปหัวใจสีสีทองทองนะครับ เป็นศิลปินกามิกาเซ่ทั้งหมดนะครับ เป็นมีไฟฟ้าแก้วหวาย ซ้ายบน ซ้ายขวาสุดเป็น Demo Project นะครับศิลปิน Demo Project ที ทู วัน ไฟฟ้าแก้วในกดจำเคลติก คิสมีไฟสี่คนไทม์ไทย Seven Days to และ Cat Pat แล้วก็ เอ็กซ์ ไอ เอ็กซ์ มุมซ้ายมีโลโก้กามิกาเซ่ยุคที่สามนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ I Love Kamikaze นะครับ และมีคำว่าชื่ออัลบั้มว่า I Love Kamikaze Destiny นะครับ ข้างบน ตรงนี้เขียนว่าอัลบั้มที่เชื่อมต่อทุก Destiny ด้วยความรักจากกามิกาเซ่นะครับ มีโลโก้ ดี วี ดี วิดีโอ ซี ดี Audio บวก ดี วี ดี คาราโอเกะรูปแผ่นครับ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สันปก สันปกเขียนว่า I Love Kamikaze Destiny ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็คือเดือนปีที่จำหน่าย แถบสีแดงสีน้ำเงินตัดกันนะครับ มีรหัสแผ่น ซี ดี ของ ไอ เอส แล้วก็ ดี วี ดี วิดีโอนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็มีรายชื่อเพลงทั้งหมด สิบหก เพลง และศิลปินโดยใครนะครับ ข้างบนเหมือนกันนะครับ I Love Kamikaze Destiny นะครับ มีโลโก้ Commercial Use ใช้สำหรับผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ อัปเดตกามิกาเซ่ก่อนใครคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เลิฟกามิกาเซ่ ดอท คอม มี คิว อาร์ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ดอกจันสามสามเก้า ช่องทางดาวน์โหลดเพลงโดนใจ โหลดเพลง I Love Kamikaze Destiny โทร ดอกจันสามสามเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นาทีละห้าบาทไม่รวมค่าดาวน์โหลด เพลงเต็ม เอ็ม วี เพลงรอสายโหลดได้ง่ายๆโทรเลยครับ มีโลโก้ U Channel และยักษ์ทีวีครับ ปัจจุบันยุติไปแล้วเป็นเหลือแค่ ไอ เอส Mall กับช่องแปดครับ พิเศษ พี วี ซี อันนี้ไม่ควรใส่ต้องเป็น ต้องเป็น ดี วี ดี เข้าเกมครับ ส่วน พี วี ซี จะเป็นของ วี ซี ดี เท่า วี ซี ดี เท่านั้นครับ ติดต่อค่าชำระลิขสิทธิ์ได้ที่บริษัทจักรเกตลิขสิทธิ์ไทยจำกัด ที ที ซี เบอร์โทรศัพท์และแฟกซ์ครับ มีบาร์โค้ด Compact Disc ตอน Audio ดี วี ดี วิดีโอนะครับ อันเตอร์ภาษาอังกฤษ แล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์จำหน่ายบริษัท ไอ เอส นะครับ โลโก้ ไอ เอส ปี สองพันเก้า ผลิตธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันนี้สำหรับใช้สำหรับเพื่อความบันเทิงภายในบ้านและประกอบการเชิงพาณิชย์เหมือนเดิมครับ ส่งลิขสิทธิ์ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วัน วันเดือนปีผลิต ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภทสินค้า ซี ดี เพลงจำนวน สิบหก เพลง สงวนลิขสิทธิ์ตามพรบลิขสิทธิ์ พศ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทสินค้า ดี วี ดี ความยาว หกสิบห้า นาที หนึ่งวิหรือ หนึ่งชั่วโมง ห้า นาทีนะครับ มีศูนย์บริการลูกค้าเบอร์โทร เจ้าของลิขสิทธิ์บริษัท ไอ เอส จำกัดมหาชนและที่อยู่บริษัทเก่านะครับ มีเบอร์โทรและแฟกซ์ ใบอนุญาตจะเขียนว่า วทจุดเจ็ด เจ็ดห้าสองทับห้า I love Kamikaze Destiny I love Kamikaze Destiny นายทะเบียนกลาง นายทะเบียนกลางอนุญาตหมุดสีน้ำเงินบริษัท ไอ เอส จำกัดมหาชนครับ ตัวนี้เป็นกล่องสวมนะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นรูปหัวใจนะครับ ต่างตรงนี้ครับ แล้วก็ข้อความอยู่ตรงนี้ครับ ข้างล่างเหมือนเดิมครับ ตรงนี้เขียนว่า I love Kamikaze Destiny นะครับ สันปกก็เหมือนกันครับ ข้างหลังรายชื่อเพลงเหมือนกันครับ ต่างใบอนุญาตจะอยู่กล่องสวมครับ อันนี้ตัว ซี ดี Audio จะเป็นสีดำนะครับ ดี วี ดี คาราโอเกะเป็นสีเหลืองทองนะครับ มีรูปหัวใจแล้วก็ I love Kamikaze Destiny นะครับ มีโลโก้ Kamikaze Compact Digital Audio Commercial Use และเลขรหัสแผ่นนะครับ ดู ซี ดี ก่อนนะครับ สภาพแผ่นก็ มีมีรอยนิดหน่อยสามารถฟังได้นะครับ ดู ดี วี ดี ครับ ดี วี ดี มีคำว่าคาราโอเกะครับ ข้างบนนะครับ เลขเหมือนกันครับ มีโลโก้ ดี วี ดี วิดีโอด้วย โลโก้ก็เหมือนเดิมครับ แผ่นก็ มีรอย มีรอยบ้างเล็กน้อยครับ สามารถเปิดฟังได้เหมือนเดิมครับ ข้างหลังไม่มีอะไรมีแค่รูปหัวใจนะครับ เหมือนกับปกด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นรายชื่อเพลง สิบหก เพลงว่าคำร้องเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครนะครับ มีคำว่า I Love Kamikaze Destiny นะครับ อันนี้ก็เหมือนในกล่องสวมครับ มีรูปศิลปินแล้วก็รูปหัวใจนะครับ อ่ามี I Love Kamikaze Destiny เหมือนเดิมแล้วก็เราชื่อศิลปินมีใครนะครับ อ่ามีรายชื่อเพลงศิลปินและมีนักเพลงนะครับ ข้างล่างมีกามิกาเซ่ยุคที่สามนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วการรีวิว I Love Kamikaze Destiny เป็น CD Audio บวก DVD Karaoke นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ